ยกขึ้นมานี่ครับตีติดเลยครับอื แมตช์ต่อไปนะครับก็เจอกันที่สนามแห่งนี้ครับวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์หน้านะครับ ใครที่ว่างเว้นภารกิจก็มาเจอกันได้ครับ นะครับรายละเอียดติดตามหน้าเพจเปตองชาติไทยนะครับ เพราะว่าสนามที่นี่อย่างน้อยต้องจัดเดือนละสามครั้งนะครับ นะครับให้พี่น้อง นักเปตองได้เล่นครับโดยไม่ห้ามนะครับ ร้อยรายชื่อทีมชาตินี่สามารถลงได้หนึ่งคนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับสวยครับ เป็นเวทีอีกหนึ่งเวทีครับให้สำหรับนักกีฬานะครับเปิดโอเพ่นจริงๆครับนะครับ ให้มาประลองฝีมือกันครับที่นี่ครับ เทศบาลพระนครศรีอยุธยาจับมือกับเพจเปตองชาติไทยครับแล้วก็ช่างนิรันดร์ครับแล้วก็เอ็กซ์สเตเดียมครับ โอ้โหครับน้องชนลูกนี้หลุดเยอะเลยครับ ยังไม่ถึงครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ เอาครับมาดูน้องเจมส์จะตีเลยหรือเปล่าครับตีโดนรับสองครับตีติดรับสามครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับเอาครับ ครับน้องเจมส์ครับตีโดนรับสองครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับโอ้โหครับเอาครับพี่ยุ่นชักเริ่มจับทางได้ครับ ก็ต้องตีครับลูกนี้ครับ ยกขึ้น มานี่ครับตีติดเลยครับอือหือช่างนิรันดร์ครับ นี่ครับตีติดเลยครับน้องเจมส์ครับ วันนี้ตัวท็อปท็อปของช่างนิรันดร์อะคาเดมี่ไม่อยู่นะครับนะครับ เนื่องจากช่วงบ่ายนี่มีการติดประชุมนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครับเด็กๆก็ต้องไปรับมอบเสื้อนะครับเพื่อไปแข่งขันกีฬานะครับเยาวชนแห่งชาตินะครับ วันนี้จัดตรงกันพอดีครับน้องๆก็เลยอดเล่นครับนะครับ ยกขึ้น มาลูกนี้เปลี่ยนอีกแล้วครับเอาครับ มาดูน้องเจมส์ตีโดนรับสามครับตีติดรับสี่ครับลูกนี้ครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ตีโดนครับอืม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับน้องเจมส์ครับ นี่ครับเปิดมาลูกนี้ตีด้วยตีดีด้วยครับกระชากเป้าขึ้นมานิดนึงครับ ครับเพชรบูรณ์เหลืออยู่ สองใบในมือเข้าลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับเสียสองคะแนนอยู่ครับ ถ้าตีน่าจะเปลี่ยนครับ เดี๋ยวดูครับถ้าเข้านี่น่าจะเสียสองอยู่ถ้าตีนี่น่าจะ เสียแค่หนึ่งครับเดี๋ยวดูครับน้องตามจะทำยังไงครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดรับสองเลยครับอืม